จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมันอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปวิเคราะห์ตัวอย่างละครเรื่องร้อยเล่ห์มายานะครับร้อยเล่ห์มายานะครับผมเป็นละครของทางช่อง3พระนางเนี่ยได้โป๊ปธนวัฒน์นะครับผมมาประกบคู่กับเบลล่ารานีก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากให้ลงในล็อตหน้ามากๆเลยแต่ว่าไม่รู้เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่แต่ว่ามีตัวอย่างเนี่ยให้เราได้ดูกันถึง3ตัวอย่างกันไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ตัวอย่างช็อตต่อช็อตนะครับผมถือว่าเป็นการ รีแอคชั่น แบบละเอียดละเอียดละกันนะแล้วก็จะมีการ spoil เนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะครับผมเท่าที่รู้แล้วกันนะคือตัวอย่าง3ตัวอย่างเนี่ยผมตัดมาทั้งหมดเลยแล้วก็เอามารวบรวมไว้ด้วยกันนะครับอาจจะมีเนื้อหาตรงไหนที่ไม่เป็นไปตามอย่างที่ผมพูดเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็วิเคราะห์ไปตามความน่าจะเป็นนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มต้นนะครับผมเป็นฉากที่ตัวนางเอกของเรานะครับผมเบลล่านะครับรับบทเป็นพิชาหรือเอมนั่นเองขออนุญาตเรียกว่าเอมแล้วกันนะครับเปิดฉากมานะครับเอมเขาเนี่ยก็มีการโวยวายเลยทะเลาะกับสามีนะครับผมนั่นก็คือพมรที่รับบทโดยหลุยส์สกอตนะครับผมหรือแม็กนะครับเดี๋ยวขอเรียกว่าแม็กละกันเอมกับแม็กเนี่ยเป็นคู่สามีภรรยานะครับที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงเขาเนี่ยขึ้นไปรับรางวัลด้วยกันนะอย่างที่เราได้เห็นนะครับด้านหน้าเนี่ยอาจจะเห็นว่ารักกันดีแต่ด้านหลังเนี่ยคือตัวของแม็กนะครับเขาเป็นคนที่เจ้าชู้มากชีวิตคู่ของเขาเนี่ยไม่ได้ราบรื่นนะครับแม็กเนี่ยเดี๋ยวก็ไปมีคนนู้นคนนี้นะครับผมมีกิ๊กจนเอมนะครับบุกไปมีเรื่องกับกิ๊กนะครับผมของแม็กเนี่ยที่ร้านอาหารแล้วก็ตบตีกันโดยที่เอมเนี่ยบอกว่าเอามันลงไปได้ยังไงท่อของมันเนี่ยเปิดรับน้ำจากผู้ชายไปทั่วนะครับผมแล้วก็ตบตีกันจนเอมเนี่ยทนไม่ไหวแล้วก็หยิบส้อมนะครับผมกำลังจะไปแทงแต่ว่ามีมือผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมเข้ามาจับมือเพื่อห้ามเอมเอาไว้นั่นก็คือรามินนะครับรามินเนี่ยเป็นทนายความนะครับผมเขาเนี่ยเข้ามาห้ามเอมไว้ซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันมาก่อนนะและตัวของรามินนะครับผมเขาแอบหลงรักเอมเนี่ยอยู่แล้วและรอเอมแต่เอมนะครับผมแต่งงานไปก่อนแล้วซึ่งตัวของเอมเนี่ยมีปัญหากับสามีของตัวเองเนี่ยบ่อยครั้งนะครับจนการทะเลาะกันครั้งใหญ่นี้นะครับผมทำให้เอมเนี่ยเอ่ยปากออกมาว่าถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันอีกเลยอย่าหย่ากันไปเลยดีกว่านะครับซึ่งด้วยความเจ้าชู้ของแม็กนะครับผมอาจจะทำให้เอมเนี่ยทนไม่ไหวแล้วแล้วก็อยากหย่านั่นเองนะหลังจากที่รามินนะครับผมเข้ามาห้ามเอมไว้ตัดมาที่ฉากต่อมาเป็นฉากที่เอมกับรามินนะครับผมเดินออกมาจากสถานที่ราชการแห่งหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นศาลหรือเปล่าหลังจากที่เธอเนี่ยพูดว่าจะหย่าอันนี้น่าจะมาทำเรื่องการหย่าหรือเปล่านะครับผมด้วยความที่เธอเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับก็มีนักข่าวเนี่ยเข้ามาสัมภาษณ์กันเต็มไปหมดและรามินเนี่ยเขาก็มาเป็นทนายนะครับผมว่าความให้กับเอม และนักข่าวนะครับผมเขาก็รุมถามตัวของเอมนะครับผมและรามินเนี่ยก็ออกโรงปกป้องนะครับบอกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันสำคัญจนเราต้องเอาคำถามเนี่ยมาทำร้ายใครก็ได้อย่างนั้นแล้วครับอันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมที่ตัวของพระเอกเนี่ยจะเริ่มปกป้องนางเอกอย่างจริงจังแล้วแต่มาที่ฉากต่อมานะครับหลังจากที่เขาเนี่ยเริ่มกลับมาเจอกันและได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันนะครับด้วยความที่รู้จักกันมาก่อนก็สนิทกันระดับหนึ่ง character ของรามินนะครับเขาเนี่ยต้องการดัดนิสัยเอมนะครับผมที่เธอเนี่ยชอบวีดวาดนะครับต้องการให้เธอเนี่ยมีสติมากยิ่งขึ้นเพื่อเผชิญกับเรื่องราวต่างๆที่เธอได้เจอนะครับก็จะมีฉากที่รามินเนี่ยโยนเอมลงไปในน้ำแล้วก็บอกว่าถ้าเอมเนี่ยยังเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ที่นี่กันทั้งคืนแล้วเอมก็แบบไม่ไหวแล้วนะจนแบบว่าคนที่แอบฟังอยู่นะครับผมบอกว่าโอ้โหยังกับดูฉากตบจูบในละครเลยและเขาทั้งคู่นะครับผมก็ได้เจอกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็เริ่มสนิทกันนะครับความสัมพันธ์เนี่ยก็เริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่เขาทั้งคู่เนี่ยไม่รู้ตัวนะครับแต่มาที่ฉากต่อมานะครับผมเป็นฉากที่แม็กเนี่ยเหมือนกำลังทะเลาะแล้วก็มีการต่อว่ารามินนะครับผมเขาเนี่ยผลักรามินแล้วเขาบอกว่ามึงคิดว่ามึงเป็นใครเนี่ยมึงจะมายุ่งเรื่องของกูแล้วก็เรื่องของเมียของกูเนี่ยอยู่ได้นะครับแต่มาที่ฉากต่อมาก็มีฉากที่รามินนะครับผมเขาก็ต่อยไปที่หน้าของแม็กนะครับอันนี้อาจจะเป็นฉากที่เขาเนี่ยมีปากเสียงกันอยู่ตลอดนะครับผมตัดมาที่ฉากต่อมาครับเป็นฉากเปิดตัวตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือนัทนะครับผมนัทเนี่ยรับบทโดยเพชรธกิจนะครับตัวของนัทนะครับผมเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอมมาตามจีบเอมอีกคนหนึ่งและเขาเนี่ยก็เหมือนจะมีอิทธิพลนะครับผมมีลูกน้องลูกน้องเนี่ยเยอะมันจะมีฉากที่นัทนะครับเขาคุยกับรามินนะครับผมเขาบอกว่าแค่คุณพิชาเนี่ยเลือกผมผู้ชายหน้าไหนเนี่ยก็ขวางผมไม่ได้ทั้งนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของรามินนะครับเข้ามาขัดขวางไม่ให้นัทเนี่ยมายุ่งวุ่นวายกับเอมหรือเปล่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยอยากปกป้องและมีฉากที่นัทนะครับเขาจับตัวแม็กนะครับผมมาแล้วก็เอาปืนเนี่ยจ่อหัวนัทเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยปล่อยคนที่ลอบกัดเขาเนี่ยให้มีชีวิตออกไปได้นะครับแต่ว่ารามินเนี่ยเข้ามาขวางเอาไว้นัทเขาก็ถามรามินว่าทำไมต้องมาช่วยชีวิตมันด้วยรามินเขาก็อธิบายเหตุผลนะครับผมว่าถ้ายิงแม็กตายเนี่ยนัทก็ติดคุกนะครับและคนที่จะต้องตอบคำถามกับสังคมก็คือตัวของเอมนั่นเองซึ่งทำไมต้องให้ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเอมเนี่ยมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยซึ่งตัวของนัทเนี่ยเขาก็ชอบเอมอยู่แล้วเขาก็อาจจะเข้าใจแล้วก็ไว้ชีวิตแม็กนะครับแม็กเนี่ยเขาอาจจะมาทำอะไรกับนัทแต่ซึ่งนัทเนี่ยเขาด้วยความที่เขาเนี่ยมีลูกน้องมีอิทธิพลเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้เกรงกลัวนะครับที่จะฆ่าใครก็ตามต่อมาที่ฉากต่อมานะครับผมเป็นฉากเปิดตัวกิ๊กของนัทอีกคนหนึ่งซึ่งคนนี้เนี่ยสำคัญและเป็นจุดแตกหักของเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับตัวละครตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า นิ่มนะครับรับบทโดยวาวา นิ่มเนี่ยเป็นน้องที่เอมเนี่ยรักและเอมเนี่ยบอกว่าเธอเป็นคนในครอบครัวเลยนะครับแต่นิ่มเนี่ยก็คือกิ๊กอีกคนหนึ่งของแม็กนะครับเขาเนี่ยยอมอยู่ในที่ลับๆนะครับแล้วก็สัญญากับแม็กว่านิ่มเนี่ยจะอยู่ในที่ของตัวเองไม่ทำให้แม็กเนี่ยเดือดร้อนนะครับแต่แล้ววันหนึ่งนะครับเหมือนเธอเนี่ยจะไม่อยากอยู่ในที่ของตัวเองแล้วมันจะมีวันหนึ่งที่ตัดไปในฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่นิ่มเนี่ยก้มลงกราบเท้าของเอมนะครับและก็บอกว่าลูกในท้องของเอมเป็นลูกของพี่แม็กนะครับและเอมเนี่ยก็เสียใจมากๆเลยซึ่งคนที่ปลอบใจเธอนะครับผมให้เธอผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไปได้ก็คือรามินนั่นเองตัวละครตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือมินตรานะครับรับบทโดยบัวนรินทิพย์ซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่ามินตราเนี่ยเป็นเพื่อนหรือเป็นน้องของเอมนะครับหรือว่าเป็นน้องของแม็กหรือเปล่าแต่รู้ว่าในตัวอย่างเนี่ยเขาจะอยู่ข้างๆกับเอมเนี่ยตลอดเวลาเลยนะฮะเพราะหลายๆฉากนะครับผมเธอเนี่ยมักจะไปตีฝีปากกับกิ๊กของแม็กอยู่ตลอดนะครับและพอเธอเนี่ยได้รู้ว่านิ่มนะครับผมท้องกับแม็กเนี่ยเธอก็ไปตบนิ่มนะครับผมแล้วบอกว่าอีเลวทำแบบนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วตัวของนัทเนี่ยก็เข้ามาห้ามไว้ซึ่งตัวของมินตราเนี่ยก็น่าจะคู่กับนัทนะเพราะว่าน่าจะเป็นคู่รองนะครับแต่มาที่ฉากต่อมานะครับผมเป็นฉากที่พี่ต่ายเพ็ญพักนะครับผมน่าจะเป็นแม่ของเอมเขาถามเอมว่าที่เอมทนอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะเอมหวังอะไรหรือเปล่าเอมก็บอกว่าเอมเนี่ยหวังให้แม็กเนี่ยกลับตัวกลับใจนะครับเป็นสามีที่ซื่อสัตย์ของเอมแต่มันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วมันมีฉากหนึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าฉากที่ใกล้จบหรือเปล่านะเหมือนมีรถคันนึงนะครับผมพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะชนทุกคนและในฉากนั้นอ่ะมีที่ยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเอมแม็กและรามินนะครับผมที่ยืนเหมือนยื้อแย่งอะไรกันอยู่และอยู่ดีเนี่ยรถเนี่ยพุ่งเข้ามาและแม็กนะครับผมก็ผลักเอมออกไปและแม็กเนี่ยก็โดนรถชนนะครับซึ่งคนที่ขับเนี่ยก็น่าจะเป็นใครเนี่ยต้องการแก้แค้นต้องการฆ่าให้ตายให้หมดหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นตอนจบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ก็ต้องรอติดตามนะครับแล้วก็มีฉากที่รามินนะครับผมพูดกับเอมว่าเรื่องดีๆนะมันอยู่กับเราไม่ได้ตลอดหรอกขอให้เอมรู้ไว้เลยนะพี่อยากเห็นเอมมีความสุขเสมอซึ่งมันจะมีฉากที่เอมกับรามินนะครับเขาใส่ชุดนักเรียนด้วยฉากนี้เนี่ยน่าจะเป็นงานเลี้ยงคืนสู่เหย้าหรือเปล่าแล้วก็ให้แต่งแบบว่าตรีมนักเรียนมาหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนแต่ละคนก็ไม่ใช่เด็กเลยนะจะว่าไปเอ้ยย้อนไปในวัยที่เขาเรียนด้วยกันตั้งแต่ตอนเด็กๆมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นงานคืนสู่เหย้าซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็คงจะเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระเอกเนี่ยก็รักนางเอกมาตลอดนะครับแล้วก็รอนางเอกเนี่ยมาตลอดแต่นางเอกเนี่ยแต่งงานแล้วการที่ตัวของเอมเนี่ยเลิกกับแม็กนะครับผมก็เป็นโอกาสที่ดีของรามินนะครับที่จะได้มีโอกาสสานต่อกับคนที่ตัวเองเนี่ยชอบมานานนะครับผมอ่ะก็ต้องรอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆตัวละครด้วยละกันนะกับเรื่องร้อยเล่ห์มายานะครับผมก็จะงงๆกันนิดนึงเพราะว่ามีตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยเรื่องนี้เนี่ยพอได้ดู teaser แล้วผมมีเห็นความแซ่บนะแล้วก็นึกถึงเรื่องสามีตีตาเลยผมว่ามันคล้ายๆกันเหมือนกันนะก็เลยมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างกันในวันนี้นะครับถ้าผมพูดตรงไหนเนี่ยแล้วมันไม่เป็นอย่างที่ผมพูดเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงก็รอติดตามแล้วกันว่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่นะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป